จากคลิปที่แล้วนะครับ Taylor สิบเอ็ด โฟร์ อี รุ่นยอดนิยมนะครับ ใครยังไม่ดูย้อนกลับไปดู หรือว่าไปดูใน playlist Taylor ของอ่า fret twelve ได้บนตอตอนะครับ ขยับรุ่นขึ้นมาหน่อยนะครับ ตัวนี้ไม่ถูกนะครับ
Andy Power มาอีก
สำหรับรหัสรุ่นนี้คือ fret twelve Music Shop and More วันนี้เสนอตอนกีตาร์ Taylor รหัสของเขาคือ AD สิบเจ็ด นะครับ เจ้าของเลือกใช้สายเป็น Elixir PHOSPHOR BRONZE เบอร์ สิบเอ็ด ห้าสิบสอง ตัวนี้เป็นคุณ andypower ดีไซเนอร์กีตาร์นะครับ ชื่อดังเป็นผู้ออกแบบ
Andy Power
เอกลักษณ์คือ blessing ด้านในนะครับชิ้นกลางตรง
เอาอยู่ไหนอยู่นี่
sound hole มันจะเฉียงลงนะฮะถ้าเพื่อนๆดูตอนต้นคลิปนะครับ
เนี่ยนะดีนะ
ก็จะมีชิ้นเนี้ย สองชิ้นนะครับที่เฉียง
ห้าหกศูนย์
แล้วก็สูตรโครงสร้างด้านในนะครับ แตกต่างจากกีตาร์ทั่วไปที่เราเห็นบ่อยๆนะครับอ่ะสูงทั้งด้าน nut และ
อืม ไม่หวง
saddle นะครับด้าน
แน่นอน
nut ค่อนข้างสูง ทีเนี้ยมันไม่แปลกนะครับ คือฝรั่งเนี่ยเขามือใหญ่และมือหนักกว่าเรานะครับ
อืม
บางที action นี้เขาอาจจะพอดีมือแล้วก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นมือคนเอเชียหรือมือคนไทยเนี่ย เดี๋ยว set up สักหน่อยนะครับ
แต่สายหนึ่งเตี้ยแล้ว
คอตกท้องช้างนิดหน่อยอยู่ในระดับตรงนะครับ เดี๋ยวผมจะไปแต่ง radius ที่ด้านบนของ saddle นะครับ อ่ะแปะเทปกันรอยหน่อยนะฮะ ผมใช้ดินสอนะครับ mark ตำแหน่งสายแล้วก็สายไหนอยากเอาลงก็อาจจะเข้มหน่อยนะฮะ หลักๆก็จะมี สี่ ห้า หก เป็นหลักนะครับ ทีนี้ถ้าเพื่อนๆน้องๆนะครับ อยากทำแบบนี้อยากทำเองนะครับ แนะนำได้คำเดียวว่าใจเย็นๆทำหลายๆรอบ อย่ารีบทำและใช้ตะไบละเอียดนะครับ แต่งจนทั้ง หก สายเท่ากันแล้วนะครับ ด้าน saddle ด้าน nut นี่แต่งได้เยอะเลย อย่างตอนต้นคลิปนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าผมใช้ pick สีส้ม อันนั้นขนาด ศูนย์จุดหกศูนย์ นะครับ วัดที่ fret หนึ่งก็ห่างทั้งสายคอร์ดและสายเบส ก็แต่งให้ทั้ง หก สายสูงเท่ากันที่ fret หนึ่งนะครับ น้ำหนักมือแล้วแต่ผู้เล่นนะครับ ผมจะเซตตามนั้นนะครับ ไม่มีตัวเลขแน่นอนชัดเจนนะครับ หรือสายแล้วเปลี่ยนครับผม ก็แต่งแล้วร่องมันลึกไปหน่อยนะครับ ผมจะแต่งด้านบนไม่ให้จมจนเกินไป แล้วก็ลบเหลี่ยมลบคมด้านสายหนึ่งกับสายหก เช็ดด้วยน้ำมันแล้วก็ดูไม่เหมือนว่าแต่งมานะครับ ทำการใส่สายครับผม ทำความสะอาดทั้งตัวก่อนใส่สาย เช็คน็อตทุกตัวแล้วทำการใส่สายจากในไปนอกเช่นเคยครับ ก็สำหรับเสียงที่ blessing มันเฉียงเนี่ยมีผลยังไงไหมคือตอบตามตรงว่าผมเองก็ฟังไม่ออก ลองฟังดูแล้วกันนะครับว่ามันเหมือนหรือต่างกันยังไงนะครับ อ่าตัวนี้คือ Taylor นะครับ AD สิบเจ็ด ก็น่าจะมาจากคุณ andypower อะไรสักอย่างดีไซน์หรือเปล่า เอ ดี นะฮะ ก็ตัวก่อนหน้านี้ที่ผมทำเป็นสี เหมือน mahogany sunburnt ไม่ใช่ mahogany เดไม่รู้ไม่แน่ใจ แต่ว่า sunburnt แน่นอนเป็นสีเข้มนะ แล้วไม่มีไฟฟ้า ก็ตัวนี้เนี่ยตัวนั้นเหมือนมีไฟฟ้า ตัวนี้ไม่มีไฟฟ้า น่าจะเป็นซีรีส์เดียวกัน เพราะ bracing เฉียงเหมือนกันนะฮะ ตัวนี้ผมไม่ได้ขันคอให้ตรงเป๊ะแบบกีตาร์ทั่วไปนะครับ คือไม่ได้ตรงแบบพวกไฟฟ้าหรือ Strat ที่มันชอบคอตรงเป๊ะ ตัวนี้คอตกท้องช้างนิดนึง ก็อ้างอิงมาจาก จี เอส Mini ที่ทำเยอะๆ คือขันตรงไม่ได้ ขันตรงแล้วมันไกลไปหมด มันมันไม่ใช่กีตาร์มันต้องการคองอนิดๆนะฮะ แต่งอเยอะก็สูงนะเมื่อย โอเค ฟังเสียงดีกว่า เออหนักมือจริงๆอ่ะตัวเนี้ยมีหน้าเจ้าของว่าอยากเซ็ตนะ ตอนนี้เซ็ตเตี้ยแล้วนะ แต่ว่ายังหนักมือ สายก็เบอร์สิบเอ็ดนะ สายเบอร์สิบเอ็ดเอง Elixir นะครับเจ้าของเอาสายมาด้วยนะครับ อ่ะฟังเสียงก่อน เพราะมาก กลับบ้าน และนั่นคือ Taylor AD สิบเจ็ด นะครับ by คุณ andypower แต่ยังไม่จบนะครับ ด้วยน้ำหนักมือผมเนี่ยสู้แรงไม่ไหวก็เลยตัดสินใจเปิดฝา Truss Rod ขันคอนะครับ เข้านิดนึงให้คอตรงกว่าเดิม แล้วทดลองเล่นอีกครั้งครับ สุดท้ายเมื่อยเอง คิดว่าเจ้าของน่าจะเมื่อยนะ ก็ผมเลยแอบขันคอเข้าไปหน่อยนึงนะ นิดเดียวนะฮะไม่ให้กีตาร์รู้ตัวนะครับ ทีนี้เนี่ยเสียงมันจะ sustain สั้นแล้วก็ความดังความกังวานมันจะหายไปหน่อยนึง เมื่อกี้มันเมื่อยนะฮะลองดูอ่ะลองฟังเทียบดูนะ หายไปนิดนึง เรียบร้อยเดี๋ยวรอเจ้าของมา เรียบร้อยครับ จบจริง ๆ แล้ว นี่คือ Taylor AD สิบเจ็ด นะครับ ไม่มีภาคไฟฟ้า และ Blessing ที่เฉียงนะ อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันมีผลหรือเปล่า แต่เสียงของตัวเนี้ยมีความกลมกล่อม ไม่ได้เบสอึบๆ แบบมาติน แต่กลมกล่อมพุ่งๆ ใส ๆ เกาลอยๆ นะครับ ขอให้มีความสุขกับการเล่นดนตรีทุกท่านและกีตาร์ดีๆ มีให้ดูทุกวันที่นี่กับ fret twelve Music Shop and more ถ้าคุณรักกีตาร์เราคือเพื่อนกันนะครับ กดติดตามไว้เลย เจอกันใหม่คลิปหน้ากับ Taylor นะครับ สวัสดีครับ